สวัสดีครับผม ไม่ได้ถ่ายคลิปตั้งนานนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่นาของผมเองนะครับ เสียสละพื้นที่ของการเลี้ยงควายครับ พื้นที่แทะเล็มครับ มาเข้าโครงการโคกหนองนาโมเดล ครัวเรือน 3 ไร่นะครับ พื้นที่ 3 ไร่ เนื่องจากว่าที่แปลงของผมอะครับ หน้ามันแคบครับ ต้องมีการดัดแปลงแก้ไขแบบครับ ไม่ได้ตามแบบเป๊ะแล้วครับ แบบสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะครับผม ให้เห็นนี่ก็คือการขุดธนาคารน้ำอะครับผม หลุมขนมครก ซึ่งมันมีน้ำออกครับ ก็เลยมองไม่เห็นภาพ แต่ว่าอาศัยประสบการณ์ของคนขับล้วนๆครับ คนขับฝีมือดีครับผม เนี่ยครับ ประสบการณ์ล้วนๆครับ เจาะเข้าไปครับผม เพื่อรองรับธนาคารน้ำระบบเปิดนะครับ กำลังเริ่มขุดครับผม บ่อแรกครับ มาขุดช่วงนี้ครับ ดูที่น้ำมาเต็มทุ่งนาแล้วครับเนี่ย ต้องเพิ่มความลึกครับ เพื่อให้ได้จำนวนคิวดินตามที่ตกลงกันไว้ครับผม ส่วนทางข้างๆก็ตัดคลองไส้ไก่ออกไป พื้นที่ก็ได้เฉพาะรถเข็นนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร ผมไม่ได้ซีเรียสมากมาย ผมหลักๆใจความผมก็ต้องการแหล่งน้ำ แล้วก็มีพื้นที่เพาะปลูกนั่นเองครับ เดี๋ยวให้เสร็จก่อนผมจะลงใหม่นะครับ จะลงอีกครั้งหนึ่งให้ดูครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับผม